อ่าสวัสดีครับวันนี้ช่องไอดอดูเกมนะครับวันนี้ผมจะมาสอนพับ พับอะไรอ่ะแป๊บนึง ลืม พับมีดมีดหรือว่าดาบมีดดาบ อ้อ อ้ออะไรตกแป๊บนึง อ้ายไม่เป็นไรประกอบใหม่ มาแล้วสอนพับเรียกว่ามีดแล้วกัน มีดดาบแล้วกันนะ มีดดาบซามูไรเวอร์ชันสองนะครับแต่คราวนี้มันจะสั้นเหมือนมีดนะแล้วก็เราเตรียมกระดาษ เอ สี่ สีขาวมา เตรียมขึ้นมา สองแผ่นเอาไป ดึงดึงเอามาซ้อนกันเลย นะจ๊ะ แล้วก็ วางเป็นแนวนอนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวนึง วางเป็นแนวนอนครับแล้วก็แล้วก็แล้วก็ พับเดี๋ยว มันยังไม่ตรง แล้วก็พับ ไปครับจะให้ดาบกว้างแค่ไหนก็พับไปเลยนะ ผมขอประมาณ นี้ละกันนะ พับไปจนสุดกระดาษเลยนะครับ จริงๆคนดูจะใช้ชั้นเดียวก็ได้นะครับผม แต่ว่าอันนี้เพื่อความแข็งแกร่งผมขอใช้สองชั้นแล้วกัน นะ จะให้ดาบแกร่งนะครับผม รูปนี้ก็น่าจะสวยๆสวยๆนะ สวยๆสวยๆ อันนี้ก็น่าจะมีกิจกรรมแจกเหมือนกันเหมือนกัน น่าจะนะน่าจะ น่าจะนะถ้าแจกได้อะ มาคราวนี้ถ้ามันเหลือเศษน้อยเกินไปใช่ไหมทุกคนกางออกครับแล้วก็พับตรงนี้ให้มาชนแบบตรงนี้ มาได้แล้ว และด้ามมันรีด เอากรรไกรมา เอากรรไกรมารีดเลย ชึบ มาได้ส่วนนี้แล้วเราก็เก็บไว้ก่อนนะครับ มาแล้วก็เราจะมาทำส่วนของด้ามจับกันนะครับ ผมจะใช้เป็นกระดาษสีส้ม เนาะ ว่าใครจะใช้สี หรือว่าใครจะใช้สีขาวก็ได้ แล้วแต่ ผมเอากะก่อน เอ้ยเดี๋ยวพับครึ่งเนี่ยพับอย่างนี้ กินหมา เอ้ยไม่ได้ จะพับพึ่งทำไมเนี่ยเอ้ย พับเพื่อ มาแล้วเรามาวัดเลยอยากได้ด้ามจับยาว สั้นประมาณไหนยาวประมาณไหนครับ ผมขอประมาณ แบบนี้ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวตัวดาบมันสั้นดิ ประมาณนี้ นะ พาเข้าไปเลย อสูร ตอนนี้ผมถ่ายคลิปตอน สองทุ่มนะครับผม สองทุ่มไม่รู้สองทุ่มเท่าไหร่ไม่รู้ เนาะ เอาว่าสองทุ่มแล้วกัน มันเศษน้อยเกินไป ชิบ ชิบชิบ ชิบ อืม มา ก็ดูว่า ไหนแข็งแข็งตรงไหนแข็งตรงนี้แข็งแล้ว แล้วพับเข้าไปครับผม พับเข้าไปแล้วก็เอากรรไกรมา ทัด แล้วก็ตัดครับ ชิงชิง เดี๋ยวยังยัง มานี่ประมาณนี้ เดี๋ยวมันคนละด้านอ่ะ เดี๋ยวเราจะเสียบเข้าไปใหม่แล้วกัน มา วิ่งเหนื่อยไหล มา แล้วเราก็ใช้สกอตเทปใส่ครับผม มาดึงมา หรือว่าใครมีกาวใครมีกาวแท่งนะครับผมเอามาเปิดปุ๊บทาทาทาแล้วก็ติดก็ได้ แต่ผม ใช่ครับขี้เกียจลงไปเอาอีกแล้ว ผมใช้กอเทปก่อน อย่าเพิ่งปิดรูตรงนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่อะไรเข้าไปอยู่ แล้วตรงปลายดาบด้วยครับ อ้ายอีกแล้ว ดี ไปดาบเราลืมไปเลย นะ เราจะตัดนะกะระยะ ตัดตรงไหนยังไงก็ได้ฮะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วเทปมาแปะ ใครมีกาวร้อนนะครับกาวร้อนที่มันเป็นแท่งแท่ง กาวร้อนที่มันเป็นขวดนะเอาใส่ไปเลย ได้นะครับ นี่เสร็จแล้วยางยางยาง แล้วตรงเนี้ย เอาเทปอะรัดไปเลย หรือใครมีกาว หรือว่าใครมีปืนกาวอะทุกคน เอามาฉีดยิงใส่ หรือว่าใครมีกาวร้อนที่เป็นขวดอะ มาฉีดใส่ปุ๊บ มันจะแน่นกว่ากว่าเทปกาวอีกครับ เหมือนกาวตาช้างอะ ผมขอเรียกว่ามีดแล้วกัน มีดดีกว่า เดี๋ยว แขนตรงนี้ผมโดนอะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่รู้สึกตัวเลยนะว่าโดนอะ เฮ้ย แดงเฉย อันนี้ยังไม่หาย แดงเฉย สงสัยผมไปปีนระเบียง ผมไปปีนกำแพงมั้ง อ่ะ แล้วก็เราเตรียมตัวไม้แบบขึ้นมาครับ คลิปที่สอนพับดาบซามูไรเวอร์ชันหนึ่งผมบอกไปแล้วว่าต้องเตรียมด้วยนะ เอามา แล้วก็ม้วนม้วนม้วนครับ ม้วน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  มันจะได้ม้วนง่ายขึ้น แล้วก็ ม้วนสะดวกขึ้น นั่นแหละ ง่ายกับสะดวกเหมือนกัน ชุดนอนผมเหมือนจีรัสมาลีอะทุกคน จริง ประเด็น คนดูบอกใครถาม ใครถามนี่ อืม ได้ มาดิครับ เอ๊ะ เออไป ไม่เป็นไร เพราะเราทำให้มันเล็กอยู่แล้ว กลับคืนสภาพเดิมได้ เจ็ดนาทีแล้วครับผม แต่ครั้งที่แล้วนี่ โอ้โห สี่สิบนาที เป๊ะๆเลยนะ เอาให้มันเล็กๆที่สุด เล็กที่สุด พอ <laughs> สัตว์เราเล่นเล่นเล่น หรือ หรือสัตว์ที่อยู่ในทะเลทรายนะทุกคน เป๊ะ อันนี้ไม่ต้องติดก้อนเทปก็ได้เปลือง แล้วเราก็ตัวดาบมาครับ เอา เราจะสอนนะ ดูดีๆนะ เข้าไปตรงกลาง ให้มันอยู่ตรงข้างขวาครับผม นะ ให้มันอยู่ตรงด้านขวานะ ด้านขวา เอาให้มันอยู่ตรงด้านขวาทุกคน หรือว่าด้านตรงกลางก็ได้แล้วแต่ เออ เออ ผมเอาให้มันอยู่ด้านขวาแล้วกัน อ้าย โอ้ my god มันทะลุได้ไง เฮ้ย มันขี้โกง เฮ้ยขี้โกง สกอตเทปมันขาดง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวขอลองดิมันขาดง่ายเหรอ ดู ฉีก เดี๋ยวด้านนี้ไม่เกี่ยวนะ ฉีก มันก็ไม่ยากดิ มันก็ไม่ง่าย เดี๋ยวนี้ เออ มปลผมว่าตรงปลายแปะสองชั้นดีกว่า ปลอดภัยไว้ก่อนทุกคน นะ สอดเข้าไปเหมือนเดิม นะ ตรงนี้เหลือใช่ไหมทุกคน ผมว่าไม่ตัดออกอะเอาใส่ปุ๊บนี่งอเข้าไป ครับ นี่ เสียดายครับคุณ ชิงชิงชิงปิดรูได้เลยนะ หรือว่ายังหรือว่าจะเสริมมูลเข้าไปอีกข้างๆก็ได้ แต่ผมไม่เสริมแล้วนะ อืมปิดรูไปเลย ใครบิดกาวใครบิดกาวก็ใช้ปิดนะ ผมไม่มีอ่ะขี้เกียจลงไปเอา นี่ได้แล้ว แต่เราขาดอีกขั้นตอนหนึ่งมา เตรียมกระดาษสี สี หรือว่าสีเขียวนะครับผม หรือว่าเขาจะใช้สีขาวเหมือนเดิมก็ได้นะ สีขาวทุกขั้นตอนอ่ะอืม มา อีกสิบนาทีแล้วคนอันนี้ผมจะทำปอกมัน ปอกมันแล้วก็จะพับ ตรงนี้ นิดนึง นะครับนิดนึง นิดนึงนะนิดเดียวนิดเดียว แล้วต้องปอกนะ นะ จัดเลย พับไปครับ พับไปครับ ไม่ต้องแน่นมากได้นะมันสอดยากทุกคน ถ้ามันสอดยากปุ๊บโอ้โหต้องทำใหม่ ชึบชึบ ชึบสวย อันนี้เลย มันเป็นอย่างนี้มันสอดยากไหมอะ ง่ายอยู่ง่ายอยู่ เทปมาแปะครับ แปะตรงรอย นี่ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุด รีดไปเลยก็ได้ รีดไปเลยก็ได้ทำไมผมพับตรงปลายนะมันจะได้แข็งๆตรงนี้ครับผมแล้วมันจะได้แบบเวลามาต้านปุ๊บชึ้งมันจะได้ติดเลย แต่ว่าเราจะทำตัวนั้นไว้ตัวที่แบบ ตัวกั้นนะครับผม อืม โอ้ติดตรงนี้ก่อน นี้ ลงเข้าไป เราทำตัวกั้น เอาหากระเอากระดาษ เอ สี่ สีขาวแล้วกัน เอาพับครึ่งครับผม ครึ่งกลาง แล้วก็ตัดออก อุ๊ย ยาง ยางคัตเตอร์ด้วย ยี ยี เดี๋ยวโอ้ไม่เป็นไร เดี๋ยว กาวอะไรเนี่ย แยกออกครับ แล้วเราก็จะพับ มาเอาครึ่งหนึ่งมานะเอาแค่ครึ่งเดียว พับ แล้วก็พับมายี รีดครับ แล้วก็เอาตัวตัวกระดาษมา มามาวางครับ นี้เอานิ้วโป้งกด นี่เราพันไปครับ แน่นๆรอบที่หนึ่ง แล้วก็มาข้างหลังครับ ข้างหลังครับ หักพับหักกระดาษ ชิง แล้วก็ดึงออกมา แล้วก็ไปตรงนี้ครับผม สอดเข้าไป ตรงนี้แล้วดึง เอ้ยยังไม่ดึงเลยวะ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาตรงเนี้ยรูตรงนี้นะใต้ตรงนี้นะ ตรงเนี้ยสอดเข้ามา ได้ปะเนี่ย ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เอาให้มันมาสุดให้ชนตรงนี้ สวย ดึง อืม ดึงสวย แล้วก็กะเอาตรงนี้ใช่ไหม ชิง อืม ตัดออกเลยอืม เดี๋ยวตัดอีก นี่ มันจะส่วนกั้นตรงนี้ครับผม เราใช้ใช้ตัวล็อกของ แล้วก็เทปล็อกตรงนี้แล้วกัน มา เราก็ได้แล้ว แต่ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จ ชิง เราก็มากะตรงดาบต่อครับ กะตรงนี้ต่อ มาพับตรงนี้เป็นไปปลายใช่ไหมพับไป ตรงนี้ใช่ไหม ตัดไปครับผม มันปอกมันแหลมเกินไป ตัดออกส่วนปอกมันปกติมันจะไม่แหลมนะ มา ชิง นี่ประมาณนี้นะครับ เราตกแต่งสักหน่อยเลยกระดาษครึ่งนี้ เราก็จะใช้ตกแต่ง ครับตรงนี้มาครับ ชืด ชืดอันนี้เขาไม่ถึงสามสิบนาทีเชื่อผมทุกคน ตอนนี้สิบหกแล้ว พับครบหนึ่งอันสอง สองอัน สาม สาม แล้วก็สี่เลยครับ แล้วก็สี่ ตัด เอ้ยเอ้ยว้าวว้าวเกือบโดนมือแล้ว โดนมือนี่จบเลยนะ เจ็บกว่ากรรไกรอีก โอ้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 หลุด ตัดแป๊บ โอ้ยเบี้ยว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพลงอะไร ชิง แล้วก็มา จะมาพันลงปอกครับผม รัดนี้นะ นี่ เอาตรงนี้แล้วกันตรงนี้นะ ชิง ปิด อันนี้เอาเอาไว้ทำอะไร ก็นะ ไม่รู้ ไม่รู้ ตรงกลางแล้วกันมีที่ว่างอยู่ ตรงนี้มัน สวย สวย อุ้ยเสียงป๊อป สวย สวย สามอันแล้วตรงนี้ อันนี้สีเอาทำอะไรดีอะ รู้ละ อิคุโระโอบะโอบะไน เขาเล่น นะ ถ้ากระดาษสีเขียวกลายเป็นสีดำนี่โอ้ชัดเลยทุกคน โอบะไน อิคุโระโอบะไน มันดาบพิฆาตศูนย์ มันดาบพิฆาตมันดาบ มัน ดาบพิฆาตศูนย์เนี่ย มันดาบฆ่าศูนย์ไม่ใช่ดาบพิฆาตศูนย์ นี่เสร็จแล้ว อ่ะเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับดาบนินจาเอ้ยไม่ใช่มีดดาบไอ้มีดนินจา สุดเท่เวอร์ชันสอง นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืม กดไลค์ subscribe กดแชร์ ด้วยนะครับก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปชิง